คัมภีร์วิถีแห่งการก้าวเดินโดยลำพัง หรือโดโคโด เป็นงานเขียนชิ้นสุดท้ายของมิยาโมโตะ มูซาชิ ซึ่งเขาเขียนเสร็จเพียงหนึ่งสัปดาห์ ก่อนที่ตัวของเขาจะเสียชีวิตลงในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า คัมภีร์เล่มนี้เป็นงานเขียนสั้นๆ ประกอบด้วยหลักการ ยี่สิบเอ็ด ข้อ โดยมูซาชิได้มอบคัมภีร์เล่มนี้ให้กับลูกศิษย์ที่ชื่อว่าเทราโอะ มาโกโนะโจ ซึ่งเป็นผู้ได้รับสืบทอดคัมภีร์ห้าห่วงอีกด้วย โดยคัมภีร์เล่มนี้ได้แสดงให้เห็นถึงมุมมองต่อชีวิตที่จริงจังและสันโดษของมิยาโมโตะ มูซาชิ โดยหลักการทั้ง ยี่สิบเอ็ด ข้อมีดังนี้ หนึ่ง อย่าฝืนวิถีของมนุษย์ที่ได้ถูกส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น สอง อย่าแสวงหาความพึงพอใจเพื่อสนองความปรารถนาของตนเอง สาม อย่าตกอยู่ใต้อำนาจของความรู้สึกชั่วขณะ สี่ คิดถึงตนเองให้น้อย คิดถึงส่วนรวมให้มาก ห้า จงหลุดพ้นจากกิเลสตัณหาตลอดชั่วชีวิต หก จงอย่าเสียใจต่อสิ่งที่ได้กระทำลงไปแล้ว เจ็ด จงอย่าอิจฉาริษยาผู้อื่น ไม่ว่าสิ่งนั้นจะดีหรือร้ายก็ตาม แปด จงอย่าปล่อยให้ตนเองเสียใจกับการพลัดพราก เก้า จงอย่าเคียดแค้นและพร่ำบ่น สิ่งนี้ไม่ดีทั้งต่อตนเองและผู้อื่น สิบ จงอย่าถูกชักนำด้วยตัณหาราคะ สิบเอ็ด จงอย่าชื่นชอบอะไรหรือสิ่งใดเป็นพิเศษ สิบสอง จงอย่ายึดติดกับบ้านที่พักอาศัย สิบสาม จงอย่ายึดติดกับรสชาติอาหาร สิบสี่ จงอย่ายึดติดกับสิ่งของ เช่นของเก่าของมีค่า สิบห้า อย่าหลับหูหลับตาปฏิบัติตามความเชื่อตามประเพณี สิบหก จงอย่าแสวงหาอาวุธวิเศษ หรือฝึกฝนวิชาที่ไม่เป็นประโยชน์ สิบเจ็ด จงอย่ากังวลต่อความตาย สิบแปด จงอย่าครอบครองสิ่งของหรือยศถาบรรดาศักดิ์ไว้เมื่อยามแก่ตัว สิบเก้า เคารพพระพุทธองค์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ไม่วิงวอนร้องขอ ยี่สิบ ชีวิตละทิ้งได้แต่เกียรติยศทิ้งหาได้ไม่ ยี่สิบเอ็ด จงอย่าหลงทางจากวิถีที่กล่าวมานี้ และนี่ก็คือวิถีแห่งการก้าวเดินเพียงลำพัง คัมภีร์เล่มสุดท้ายและคำสอนสุดท้ายของมิยาโมโตะ มูซาชิ